สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับผมสวัสดีพบกับโก๋ช้างเช่นเคยนะครับผม เมื่อวานนะครับที่เด็ดบอลที่โก๋ช้างให้ไปนะครับก็จัดไปเต็มๆนะครับเข้ากันไปเยอะแยะนะครับเข้ากันไปกันทั้ง3คู่เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแมนยูนะครับลิเวอร์พูลนะครับก็วูฟแฮมตันนะครับผม จัดไปจัดหนักจัดไปนะครับใครสนใจนะครับที่อยากจะเข้ามาร่วมสนุกนะครับ เข้ามารับทีเด็ดบอลนะครับสามารถเข้าไปที่นะครับ Line แอดนะครับ @88power นะครับหรือเข้าไปที่ กลุ่มนะครับที่กลุ่มนะครับชื่อว่าที่เด็ดโก๋ช้างสปอร์ตพูลนะครับผมเข้าไปกันได้ที่เฟซนะครับมี โปรโมชั่นมากมายนะครับใครสนใจนะครับ ที่อยากจะเข้ามาเล่นนะครับ เข้าไปกันได้ที่นะครับ Line แอดนะครับ @888power นะครับหรือ www.mm88power.com นะครับผมมีโปรโมชั่นหลากหลายนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ มีทีเด็ดบอลมาฝากกันเช่นเคยนะครับผม ใครแทงตามโก๋ช้างนะครับใครแทงตามโก๋ช้างนะครับ เสียนะครับโก๋ช้างยินดีคืนเงินให้ 5% นะครับ ยอดสูงสุดไม่เกิน 5,000 บาทนะครับผม โอเคนะครับใครสนใจนะครับก็เข้ามากันได้นะครับที่ Line แอดนะครับ @888power ใครเข้ามาแล้วช่วยไลค์ช่วยแชร์กันหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม วันนี้ก็มีทีเด็ด หลายคู่ทีเดียวนะครับผม เอาละครับ วันนี้นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมมี3คู่นะครับคู่ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันปะทะกับอาร์เซนอลนะครับเบิร์นลีย์ปะทะกับวัตฟอร์ดนะครับแล้วก็เชลซีกับแมนซินะครับ ส่วนลาลิก้าสเปนนะครับมีอยู่2คู่นะครับเออิบานะครับปะทะกับบาเลนเซียนะครับผมแล้วก็แรมเบตี้นะครับปะทะกับเอสปันยอลนะครับ ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นลาลิก้า2นะครับ ก็จะเป็นโปรตุเกสนะครับโปรตุเกสพรีเมล่านะครับมีระหว่างบาก้าปะทะกับวิกตอเรียกิมาไลนะครับแล้วก็บอลนอร์เวย์นะครับผม เมื่อคืนนะครับผลบอลนะครับ จัดไปหนักจัดไปเต็มครับลิเวอร์พูลนะครับกดไป4แมตช์นะครับแมนยูก็ไม่น้อยหน้านะครับแมนยูก็กดไป3นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับมาแรงกันทั้งคู่นะครับผมแมนยูลุ้นนะครับโซชามาบอกนะครับลุ้นนะครับ ไม่ได้ลุ้น top four นะครับแต่ลุ้นขึ้นไปอยู่อันดับ3ของตารางเลยนะครับผมว่างานนี้แมนยูทำได้แน่นอนนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับถ้าชนะอีกเกมหนึ่งนะครับเกมหน้านะครับ ก็ยังไงก็แชมป์นะครับผมยังไงก็แชมป์แล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู บทวิเคราะห์นะครับบทวิเคราะห์ คู่ระหว่าง เซาท์แฮมป์ตันนะครับกับอาร์เซนอลนะครับว่าจะ มีผลออกมาในรูปแบบไหนนะครับผม ครับพรีเมียร์ลีกคืนนี้นะครับ มีอยู่ พรีเมียร์ลีกคืนนี้นะครับเดี๋ยว มีอยู่นะครับเอาเซาท์แฮมป์ตันนะครับกับอาร์เซนอลนะครับเตะกันคืนนี้นะครับเตะกันคืนนี้เวลาเที่ยงคืนตรงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับชนะมา2แพ้มา3นะครับผมแพ้เบิร์นลีย์มา1-2ชนะแอสตันวิลล่ามา 2-0 แพ้เวสต์แฮมมา1-3แล้วก็แพ้นิวคาสเซิลมา0-1แมตช์ล่าสุดนะครับเซาท์แฮมป์ตันทำได้ดีเลยทีเดียวครับกด ชนะนอริชซิตี้นะครับกดไปถึง3เม็ดด้วยกันนะครับกดไปถึง3เม็ดด้วยกันนะครับเซาท์แฮมป์ตันทีมเยือนด้วยนะครับผมถือว่าไม่ธรรมดานะครับมาดูอาร์เซนอลนะครับของไม่ขึ้นเลยนะครับอาร์เซนอลนะครับแพ้มา3นะครับแล้วก็ชนะมาแค่2นะครับใน5เกมหลังสุดนะครับแพ้โอลิมเปียกอส ในศึกยูโรปาลีกนะครับ0-1แล้วก็ชนะปอร์ตสมัตมา 2-0 ใน FA คัพนะครับชนะเวสต์แฮมมา 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แล้วก็2นัดนะครับหลังสุดนะครับที่ หลังเปิด restart ใหม่นะครับแพ้แมนซีมา0-3นะครับแล้วก็แพ้ไบรตันนะครับมา1-2นะครับผม อาร์เซนอลนี่บอกได้เลยครับ แม่งฟอร์มกำลังห่วยแตกมากเลยครับไม่ตกชั้นก็ดีแค่ไหนแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูความพร้อมของเซาท์แฮมป์ตันนะครับความพร้อมของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ลาอาเซนฮุนเทอร์นะครับเฮดโค้ชของเซาท์แฮมป์ตันนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้ งานของมูซาเชนโปนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ทีมชาติมาลีนะครับ พอโดนโทษห้ามแข่งนะครับส่วนในรายของเชลองนะครับต้องรอเช็คความฟิตกันอีกครั้งนะครับแต่ที่ลงบู๊อย่างแน่นอนก็คือแดนนี่อิงนะครับแล้วก็ไมเคิลโอบาเฟมี่นะครับผม เซาท์แฮมป์ตันมาด้วยระบบ 4-4-2 ครับมาดูทางฝ่ายอาร์เซนอลบ้างนะครับทีมเยือนนะครับ มิเกลอาร์เตต้านะครับกุนซือของอาร์เซนอลนะครับมีตัวเจ็บมากมายเลยทีเดียวครับคือบอกได้ง่ายๆครับ ซวยซ้ำกำเซาะจริงๆนะครับ อาร์เซนอล ในชั่วโมงนี้นะครับตัวเจ็บแม่งเยอะมากครับอาร์เซนอลจะมาด้วยระบบ 4-3-3 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู บทวิเคราะห์นะครับเรามาดูบทวิเคราะห์ของคู่นี้กันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูบทวิเคราะห์คู่นี้กันก่อนนะครับว่าผลวิเคราะห์จะเป็นในรูปแนวไหนในแบบไหนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับโก๋ช้างเตาปูนนะครับจะพามาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับปะทะกับอาร์เซนอลนะครับแต่กันคืนนี้เวลาเที่ยงคืนตรงนะครับผม ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับแพ้รวดทั้ง 2 เกมที่กลับมา restart หลัง เปิดโควิดนะครับอาการชักจะไม่ดีซะแล้วนะครับทำให้ตกลงมาเป็นชายกลางนะครับหมายถึงอยู่กลางตารางคะแนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่างกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่ประเดิมด้วย3คะแนนอย่างงดงามนะครับต้องปรบมือรัวๆดังๆให้เลยละครับ ตอนนี้รั้งอันดับที่14ของตารางลีกนะครับหมาเกมนี้นะครับเรทบอลเปิดให้เสมอเซาท์แฮมป์ตันนะครับผม โก๋ช้างแนะนำนะครับอยู่เซาท์แฮมป์ตันดีกว่าครับ พวกเขากำลังฮึกเหิมครับแถมได้เล่นในรังที่คุ้นเคยอีกนะครับแบบนี้ยังไงยังไงก็ไว้ใจได้มากกว่าผู้มาเยือนแล้วครับ ยิ่งอาร์เซนอลนะครับช่วงนี้มีปัญหาเรื่องนักเตะเจ็บและก็ติดโทษแบนแบบรุมเร้าด้วยครับจะเอากำลังรบที่ไหนมาสู้ได้ละครับผม เอาละครับโก๋ช้างฟันธงครับ อยู่เซาท์แฮมป์ตันฝันดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย MM88 Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง เอาละครับนั่นก็เป็น บทวิเคราะห์นะครับ ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันกับอาร์เซนอลนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกคู่นะครับคู่นี้ครับระหว่าง เชลซีกับแมนซิตี้นะครับคู่นี้ระหว่างเชลซีกับแมนซิตี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนนะครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเชลซีปะทะแมนซิตี้นะครับเตะกันคืนนี้เวลา 2:15 น.นะครับผม เรามาดูฟอร์ม 5 เกมหลังสุดนะครับของทั้งสองทีมนะครับเชลซีนะครับชนะมา 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับผม แพ้บาเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแล้วก็เสมอปอร์ตสมัธมา 2-2 นะครับ ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็ชนะลิเวอร์พูลครับมา2-0 ในศึก FA คัพนะครับผมชนะเอเวอร์ตันนะครับมา4-0 นะครับในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วแมตช์ล่าสุดนะครับหลังจากเบรกโควิดไปนะครับหลังจาก restart ใหม่นะครับ ชนะแอสตันวิลล่ามา2-1 นะครับมาดูแมนซิตี้บ้างครับโอ้โหบอกเลยครับว่าหลังจาก เริ่ม restart ใหม่เนี่ยนะครับฟอร์มยอดเยี่ยมเลยละครับผม ฟอร์มเกมหลังสุดนะครับชนะมา 4 แพ้มา 1 นะครับชนะแอสตันวิลล่ามา 2-1 นะครับในลีกคัพนะครับชนะ เชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับมา 1-0 ใน FA คัพนะครับแล้วก็แพ้แมนยูมา2-0 นะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนหลัง restart นะครับ แมตช์ที่ผ่านมานะครับวันที่ 18 นัดแรกนะครับชนะอาร์เซนอลมา 3-0 เลยครับแล้วแมตช์ล่าสุดนะครับวันที่ 23 ที่ผ่านมาเนี่ยครับชนะเบอร์นลีย์นะครับมาถึง 5-0 ด้วยกันนะครับฟอร์มแม่งโหดสัตว์นะครับ ฟอร์มโหดสัตว์นะครับแมนซีนะครับเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับมาดูเชลซีหน่อยนะครับลูกทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ เกือบพลาดเก็บ3คะแนนนะครับก่อนที่จะพลิกกลับมาเอาชนะได้ด้วยการทำประตูของคริสเตียน พูลิซิชนะครับที่ลงมาเป็น super sub และทำให้เกมนี้ครับดาวเตะเลือดมากันนะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับพร้อมผนึกกำลังรวมกับวิลเลียมนะครับ ที่ยืนปักหลักอยู่ก่อนหน้านี้นะครับบวกกับอีกหนึ่งข่าวดีนะครับก็คือจะได้ จอร์จินโญ่นะครับกลับมานะครับผมกองกลางคนสำคัญนะครับที่พ้นโทษแบนกลับมาพร้อมช่วยทีมทันทีนะครับเชลซีจะมาด้วยระบบ 4-3-3 นะครับ เอาละครับมาดูทีมเยือนอย่างแมนซีมั่งนะครับ โค้ชช้างมองว่านะครับตั้งแต่ comeback กลับมานะครับถือว่าโชว์ฟอร์มโหดแบบสุดๆนะครับเพราะว่านอกจากจะคว้าชัยได้ทั้ง 2 นัดแล้วนะครับแนวรุกยังซัดไปถึง 8 เม็ดด้วยกันนะครับโหดโคตรนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับสภาพทีมล่าสุดนะครับมีเรื่องให้เป๊ป ต้องปวดหัวแล้วครับเพราะว่าจะชวดใช้งานซาริโอ อากูเอโลนะครับผมที่เจ็บเข่านะครับจากนัดล่าสุดนะครับพลาดลงสนามแน่นอนไปแล้วนะครับผม รวมไปถึงฟิลโฟเดนนะครับกองกลางวัยรุ่นที่เจ็บเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องรอเช็คความฟิตจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับ ซึ่งคาดว่านะครับเจ้าตัวลงบู๊ไม่ได้ ทั้งฮารีมสเตอร์ลิงนะครับแล้วก็กาเบรียลเฮซุสนะครับ จะลงทำหน้าที่แทนนะครับส่วนในแผนด้านกลางนะครับจะนำทัพโดย playmaker ตัวเก่งอย่างเควินเดอบรอยน์นะครับผมที่กระทุ้งไปแล้ว ก่อนขึ้นเกมนะครับผม โอเคนะครับ แมนซิตี้นะครับจะมาด้วยระบบ 4-3-3 นะครับผมแมนซิตี้จะมาด้วยระบบ 4-3-3 นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปฟังบทวิเคราะห์ของคู่นี้กันเลยครับว่าทิศทางจะเป็นทางไหนนะครับไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับโก๋ช้างเตาปูนนะครับจะพามาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างเชลซีนะครับปะทะกับแมนซิตี้นะครับเตะกันคืนนี้เวลา 2:15 น.นะครับผมบิ๊กแมตช์นะครับประจำกลางสัปดาห์นะครับถือว่าโคจรมาเจอกันถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะครับ เพราะว่าผลงานของทั้งสองทีมนั้นอยู่ในช่วงที่ฟอร์มแจ่มนะครับหลังต่างคว้าชัยชนะมาได้ทั้งคู่แจ่มแจ๋วแบบสุดๆนะครับผม เอาละครับโก๋ช้างจะขอเริ่มที่แมนซิตี้ก่อนนะครับ ฝั่งผู้มาเยือนนั้นก่อนกลับมาเป็นทีมที่โหดสัตว์อีกครั้งนะครับเพราะว่านอกจากจะคว้าชัยมา2นัดซ้อนแล้วนะครับอีกอย่างนะครับคือเกมรุกนะครับกดไปถึง8เม็ดด้วยกันนะครับและก็ไม่เสียประตูให้คู่แข่งเลยนะครับเรียกได้ว่าเกมรุกนะครับพร้อมผลิตสกอร์ได้ตลอดเวลาจริงๆนะครับในขณะที่เชลซีนะครับนัดล่าสุดนะครับเกือบจะพลาดท่าซะแล้วนะครับ ก่อนจะมาได้ทีเด็ดของตัวสำรองแล้วมันก็แสดงให้เห็นว่าเกมรับนะครับของเชลซีนั้น ยังคงมีจุดอ่อนให้เจาะอยู่นะครับอยู่ที่ว่าคู่แข่งในวันนี้ครับ เป็นยอดทีมนะครับที่มีเกมรุกดุดันนะครับเป็นทุนเดิมอีกด้วยนะครับถ้ามีช่องโหว่นะครับ คงจะรอดยากแล้วครับดังนั้นนะครับกับเรทราคาที่เปิดมาให้เรือใบสีฟ้านะครับต่อครึ่งลูกนะครับ เกมรุกกำลังเข้าฝักแบบนี้นะครับโก๋ช้างมองว่านะครับยังไงอยู่บอลต่อไว้ก่อนดีกว่านะครับเอาละครับโก๋ช้างฟันธงครับอยู่แมนซิตี้ขยี้ชัยครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย MM88 Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง เอาละครับนั่นก็เป็นบทวิเคราะห์นะครับของพรีเมียร์ลีกนะครับคู่ระหว่าง เชลซีปะทะกับแมนซีนะครับยังไงโก๋ช้างว่า แมนซีแม่งมาแน่นอนนะครับ แล้ว ด้วยเรทราคามาต่อครึ่งลูกนะครับ โกช้างว่ายังไง แมนซิตี้มาแน่นอนนะครับ โอเคครับใครสนใจนะครับใครสนใจที่อยากจะติดตามไลฟ์สดของโกช้างนะครับ ทุกวันนะครับเวลา 5:30 นนะครับทางเพจนะครับที่เด็ดโก๋ช้างสปอร์ตพูลนะครับลิงก์แปะอยู่ไว้ด้านบนนะครับสามารถเข้ามาดูกันได้นะครับแล้วโกช้างจะมีที่เด็ดให้ทุกวันนะครับโกช้างจะมีที่เด็ดให้ทุกวันนะครับ ใครที่แทงตามโกช้างนะครับแล้วก็บอลแม่งไม่เข้านะโกช้างคืนเงินให้นะ 5% นะครับของยอดแทงนะครับสูงสุดไม่เกิน 5,000 บาทนะครับใครอยากใช้โปรโมชั่นนี้สามารถเข้ามาสมัครกันได้นะครับที่ Line แอดนะครับ @888power นะครับแล้วก็ใครสนใจนะครับ แม่งมีทุนน้อยนะครับไม่มีเงินทุนนะครับ ไปหาเงินมา20 บาทนะครับแล้วมาฝากเดี๋ยวโกช้างจัดให้เพิ่มให้ไปอีก120นะครับสามารถเอาไปเดิมพันกันได้สามารถไปทำทุนกันได้นะครับ เข้ามาใน Line แอดนะครับ @88power นะครับมี20 บาทก็ฝากได้นะครับเดี๋ยวโกช้างเพิ่มไปให้อีก120นะครับเอาไปทำทุนกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวโกช้าง จัดสักหน่อย จัดบอลสักหน่อยโอเคโกช้างจัด อาร์เซนอล จัดเซาท์แฮมป์ตันไปสักหน่อยนะจัดเซาท์แฮมป์ตันไปสัก 1,000 บาทแทงโชว์แม่งเลยสัตว์ ตกลง เราทุนน้อยแล้วก็แทงน้อยนะครับมีเยอะก็แทงเยอะนะครับผม ไม่ใช่ปัญหานะครับโอเคนะครับเดี๋ยวโกช้างจัด แมนซิไว้นะครับผมโกช้างจัดแมนซิไว้นะครับผม 1,000 เหมือนกันนะครับ 1,000 เหมือนกันโอเคนะครับ โอเคนะครับโกช้าง ใส่ไว้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวมาดูอีกคู่หนึ่งนะเดี๋ยวโกช้างจัดให้อีกคู่นึงดีกว่า เวลายังพอมีนะเดี๋ยวโกช้างจัดแม่งให้อีกคู่ดีกว่า คู่นี้เป็นคู่ เอา ลาลิก้าสเปนดีกว่าเอาคู่เอมิบาครับเจอกับบาเลนเซียนะครับ เอมิบาเจอกับบาเลนเซียนะเดี๋ยวคู่นี้ลอง จัดกันดูนะครับว่าจะเป็นในทิศทางไหนนะโอเคนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูลาลิก้าสเปนครับคู่กับเอมิบาครับปะทะกับบาเลนเซียนะครับเตะกันคืนนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับผม เรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเอมิบาเจ้าบ้านนะครับเสมอมา2แพ้มา3นะครับแพ้เรอัลบายงก้านะครับมา1-2นะครับแพ้ เรอัลโซซิดัดนะครับมา1-2เหมือนกันครับแล้วก็แพ้เรอัลมาดริดมา1-3เสมอแอตเลติกบิลบานะครับมา2-2แล้วแมตช์ล่าสุดนี้นะครับเสมอกับเกตาเฟ่มา1-1นะครับแม่งไม่มีชนะเลยนะครับเอมิบานะครับมาดูบาเลนเซียแม่งครับ5เกมหลังสุดนะครับแพ้2เสมอ2ชนะมา1นะครับ เสมออาราเบสมา1-1นะครับแพ้อาตาลันต้าครับมา3-4นะครับเสมอเลบันเต้มา1-1แพ้เรอัลมาดริดมา0-3แล้วก็นัดล่าสุดนะครับชนะโอซาซูน่ามา2-0นะครับผม มาดูเอมิบาเจ้าบ้านนะครับ เจ้าบ้านเอมิบานะครับไม่มีปัญหาตัวเจ็บนะครับหรือติดโทษแบนนะครับ ยกเว้นอิบัตลามิสนะครับกองหลังที่หายหน้ามาตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับ ส่วนการจัดทัพนะครับคาดว่าจะวาง ทากาชิ อินุอินะครับลงออกสตาร์ทริมเส้นเกมนี้นะครับโดยมีปาเป้ดิออฟนะครับและกอนซาโลเอสกาลันเต้นะครับลงคุมแดนกลางนะครับ ส่วนคู่หน้าจะส่งชาแล้วก็เชกี้เอนลิสครับลงจบสกอร์นะครับมาด้วยระบบ 4-4-2 นะครับผมมาดูบาเลนเซียครับ ทีมเยือนบาเลนเซียนะครับพวกเขายังคงไม่มีตัวเจ็บเช่นกันนะครับ ก็คงใช้ชุดหลักชุดหน้าเดิมอย่างฟองซิสกอโกแลงนะครับ แข้งแดนกลางนะครับ แล้วก็เอสเกลกาลายนะครับกับคริสเตียโน ฟิปซินีนะครับแนวรับก็ยังเดี้ยงอยู่นะครับ ส่วนการจัดทัพคาดว่าจะวางโรดิโกโมเรโนนะครับ กับมิเซโนนะครับโกเมสนะครับลงจบสกอร์นะครับ รวมกันพร้อมกับวางกอน ซาโลกูเอเลสครับแล้วก็คาร์ลอสโซเล่นะครับคอยขึ้นเกมริมเส้นนะครับบาเลนเซียมาด้วยระบบ 4-4-2 นะครับผม โก๋ช้างมองว่านะครับผลงานก่อนลงสนามของทางด้านเอมิบานะครับค่อนข้างหลุดฟอร์มไปไกลนะครับหลังไม่ชนะใครมา 5 เกมติดนะครับจากการแพ้รวดมา 3 นัดติดนะครับ ก่อนจะเก็บผลเสมอไปได้ 2 เกมหลังนะครับโก๋ช้างมองว่าสถานการณ์ยังไม่ถึงกับนิ่งนอนใจได้นะครับ เพราะว่ามายองก้านะครับมีแต้มจี้แค่ 3 คะแนนเท่านั้นนะครับมาเกมนี้นะครับต้องเปิดบ้านมาเจอกับบาเลนเซียนะครับบอกเลยว่ามีเหนื่อยแน่ครับแม้ว่าราคาจะเปิดวัดให้ เลือกนะครับแต่ว่าโมเมนต์นะครับโมเมนตัมนะครับอยู่จะเข้าทางบาเลนเซียมากกว่านะครับที่จะปลดล็อกคว้าชัยมาบักหมาดนะครับสำหรับบาเลนเซียนะครับเพิ่งปลดล็อกคว้าชัยมาบักหมาดนะครับอีกทั้งเกมล่าสุดนะครับเพิ่งชนะ โอซาซูน่ามา 2-0 ด้วยครับโอกาสเก็บแต้มโก๋ช้างมองว่ามีสูงทีเดียวนะครับผม เอาละครับโก๋ช้างขอฟันธงเลยแล้วกันครับอยู่บาเลนเซียเชียร์ขาดใจแน่นอนครับสกอร์โก๋ช้างมองว่าน่าจะชนะ 2-1 นะ น่าจะชนะ 2-1 นะครับเอาละครับ สำหรับใครสนใจนะครับที่อยากสมัครเป็นสมาชิกนะครับสามารถเข้ามาที่ Line แอดนะครับ @888power ได้เลยนะครับผมฝาก 300 ไปเลย 400 นะครับหรือว่าใครไม่มีเงินทุนนะครับมี 20 บาทก็ฝากได้นะครับฝากมา 20 นะครับโก๋ช้างมอบให้ไปเลย 120 บาทนะครับ สามารถเอาไปทำทุนได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับโก๋ช้างขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีชัยนะครับสำหรับวันนี้โก๋ช้างขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม